นี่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 
ยังไงครับ
ลูกนี่
พี่นุ้ยต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ใช้นี่แหละใช้ทรัพย์นาคีนี่แหละ
ฮะ
นะ
ทำไมมันถึงได้ลูกใหญ่ขนาดนี้ใช้
นะ
ใช้ตลอดเลยเหรอครับพี่
ไอ้สิบวันครั้งจ้ะ
สิบวันครั้งใช่ไหมฮะผสมยังไงครับพี่ครับ
จ้ะ ฉีด ไอ้นี้ฉีดไอ้ใช้สองช้อนได้ว่าน้ำยี่สิบลิตรนะ
ใช้หนึ่งฝา
สอง สองช้อนไอ้อ้อยนี่ฝาหนึ่ง
ฝาหนึ่ง
ถ้าเป็นผงนั้นสองช้อน
แล้วก็ทรัพย์นาคาอีกสองช้อนใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
พ่นทุกกี่วันฮะ
สิบวัน
พ่นทุกสิบวันนะครับเรามาดูว่าการพ่นทุกสิบวันจะเป็นยังไงฮะแล้งนะครับ
อ่า นี่ นี่แรงไม่ได้รดน้ำนะไม่ได้รดน้ำ
นี่ตอนแล้ง ไม่ ไม่ได้รดน้ำ เอาทรัพย์นาคีเป็นน้ำแล้วก็รดแทน
ใช่
อ่า
เนี่ยลูกใหญ่นี่
พ่นเข้าลำต้นหรือว่าพ่นเข้าลูกหรือว่าทั่วยังไงฮะ
พ่นทั่วเลยแล้วก็เน้นที่ดิน
อืมเน้นที่ดินนะครับ
เน้นที่ดินอ่าเราเน้นที่ดินให้เยอะ
ดูเราสังเกตดูว่าที่ ใช้อินทรีย์นี้แผลก็จะไม่ค่อยมี
ๆอืม
นะครับอันนี้คือลูกนะฮะ อันนี้ลูกของพี่นุ้ยนะครับอยู่ที่บ้านห้วยไทรขาว โอ้ยครับ
<laughs>
ตายแล้ว ตายแล้ว นี่สิ้นเดือนไหมครับเนี่ยสิ้นสิ้นเดือนนี้น่าน่าจะตัดได้นะ
น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะได้นะอ่ะน่าจะได้
โอ้โหต้นทุเรียนสาวนะครับไม่อยากเชื่อว่าจะแบกลูกได้ขนาดนี้ อ่ารู้สึกว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยแพงไหมครับพี่
ไม่แพง
ทำไมถึงบอกว่าไม่แพงเป็นยังไง
ก็มัน มันคุ้มค่า
ล่ะฮะ
จ้ะมันคุ้มค่า
ราคาขวด หนึ่งพันเก้าร้อย มันได้แค่ขวดเดียวเองนะมันไม่ได้หลายอย่างนะ
มันมันใช้ได้คุณภาพมันดีคุณภาพมันเยอะ
อ๋อคุณภาพมันดีใช้แค่ขวดเดียวใช้ง่าย
ใช่ ใช้ง่ายอันนี้ผสมน้ำทำง่ายและไม่อันตรายด้วยไง
รู้สึกว่าตัวเองทำง่ายไหม ไม่อันตรายต่อร่างกายด้วย
ใช่เออเราทำเองทำได้
ครับ
อืม
กลิ่นเกิดอะไรก็ไม่มีเลยนะครับพี่
อ่าเราฉีดเองได้ทำได้
ครับผมขอบคุณพี่นุ้ยมากครับ
จ้า